สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกับเชอรี่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เชอรี่จะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวประวัติความเป็นมาของเทศกาลวัน Thanksgiving หรือว่าวันขอบคุณพระเจ้าของสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะ ในสหรัฐอเมริกาเรานะคะ ก็จะมีวันสำคัญวันนี้ทุกๆปีในเดือนพฤศจิกายนนะคะ โดยจะตรงกับวันพฤหัสที่สี่ของเดือนทุกๆปีก็เรียกกันว่าเป็นวันขอบคุณพระเจ้าหรือว่าวัน Thanksgiving ค่ะ ซึ่งเชอรี่ต้องเล่าก่อนนะคะว่าส่วนตัวเนี่ยตอนที่เชอรี่มาอยู่ในสหรัฐอเมริกาก็ได้รู้จักกับขนบธรรมเนียมประเพณีนี้จริงๆนะคะ ก็ตอนที่มีครอบครัวแล้ว ซึ่งครั้งแรกที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นเวลารับประทานอาหารค่ำนะคะ คนในครอบครัวเขาก็จะมาเจอกันพร้อมหน้าพร้อมตา แล้วก็เห็นไก่ตัวนี้เนี่ยอยู่บนโต๊ะอาหาร เชอรี่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ ก็ถ่ายรูปไปตามประสานะคะ แล้วก็ส่งไปให้คนที่บ้านดูค่ะ คนที่บ้านเห็นรูปครั้งแรกก็คือถามว่า อ้าว ฝรั่งเขามีวันตรุษจีนด้วยเหรอคะเนี่ย คือ วันนี้มันเหมือนวันไหว้เจ้าในเทศกาลวันตรุษจีนของคนจีนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ของกินบนโต๊ะเนี่ยเขาเยอะมากนะคะ โดยที่จะมีไก่เนี่ยเด่นอยู่ตรงกลางโต๊ะ แต่ว่ามันจะไม่เหมือนกันก็ตรงที่ถ้าเป็นวันตรุษจีนนะคะ ไก่ที่บ้านเราเนี่ยก็จะเป็นไก่ไหว้เจ้า ไก่ไซบ้านธรรมดานะคะ แล้วก็คนจีนก็จะนำมาผัดคั่วเกลือกระเทียมนะคะ หอมอร่อยมาก แต่ว่าถ้าเป็นคนไทยนะคะ เขาจะเอามาทำลาบกันส่วนใหญ่นะคะ เท่าที่ทราบมา แล้วก็ ชาวอเมริกันเนี่ยเขาจะเอามาอบค่ะ แล้วก็จะนิยมทานกัน เพราะว่าประโยชน์ของมันเนี่ยมีเนื้อไขมันเหมือนจะน้อยนะคะ ถ้าสังเกตว่าถ้าเราทานไก่ตัวนี้เนี่ย มันก็จะฝืดคอหน่อย โดยที่เขาจะทานร่วมกับแคนเบอรี่ แล้วก็ซอสเกรวี่ร่วมกันนะคะ ไก่ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกกันว่าไก่งวงนะคะ แล้วก็มีชื่อเรียกภาษาอังกฤษเรียกกันว่า turkey ไก่ชนิดนี้มีหลายพันธุ์นะคะ พบหลักๆก็คืออเมริกาเหนือแล้วก็อเมริกากลาง คือหน้าตามันจะแบบว่ามีปากสั้นๆ เรียวๆบางๆนะคะ หัวกับคอบางส่วนเนี่ยจะไม่มีขน แล้วก็ ที่หนังคอมันเนี่ยก็จะย่นๆหน่อย แล้วก็มีตุ่มเหมือนหูดนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะพันธุ์ของมันค่ะ โดยเฉพาะขนของมันนะคะ มันจะสวยเป็นเงางาม ถ้าเป็นตัวผู้นะคะ หางมันก็จะแพนออกมาเหมือนนกยูงนะคะ ตั้งขึ้นมาสวยมาก อย่างในภาพตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือตัวผู้ ส่วนตัวนี้เนี่ยคือตัวเมียนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไก่งวงเขาจัดให้เป็นสัตว์ประเภทนกนะคะ ไม่ใช่ไก่ แต่ว่า มันเป็นนกที่บินไม่ได้ไงคะ แล้วมันก็ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงหลายๆตัวอยู่ในป่าส่วนใหญ่นะคะ ถ้าใคร บ้านอยู่ชนบทเหมือนเชอรี่เนี่ยก็จะเจอบ่อยค่ะ ซึ่งคนโบราณนะคะเขาก็เล่ากันว่าเวลาเขาล่าไก่งวงในป่าเนี่ยมันยิงง่ายมากกว่ายิงนก เพราะว่ามันบินไม่ได้ไงคะ แล้วก็ตัวมันก็ใหญ่ด้วยนะคะ ยิงมาได้ตัวเดียวกินอิ่มทั้งครอบครัวเลยค่ะ และเชื่อไหมคะว่าชาวอเมริกันเขามีความเชื่อเหมือนกันนะคะ เวลาที่เขาเอาไก่งวงเนี่ยมาทำเป็นอาหารในเทศกาลวันขอบคุณพระเจ้า เขาจะมีการหักกระดูกสองง่ามนะคะ ตรงตรงหน้าอกออก แล้วก็ให้คนสองคนเนี่ยจับกระดูกพร้อมกัน แล้วก็ขอพรนะคะ จากนั้นเนี่ยให้ดึงกระดูกออกมา ถ้าหากว่าใครดึงกระดูกได้ชิ้นใหญ่กว่า ก็เชื่อว่าคำขอพรของคนนั้นจะเป็นจริงค่ะ แต่สำหรับเชอรี่นะคะ ก็ยังไม่เคยเห็นนะคะ เห็นแต่ว่าคุณแม่สามีเนี่ยเขาเก็บส่วนนี้ไว้ แล้วก็เรื่องของเรื่องไม่ใช่อะไร ตอนที่เราร่วมอยู่ในงานเนี่ยนะคะ เราก็ช่วยเขาล้างชามนะคะ แล้วมันก็ตั้งอยู่ข้างหน้าเราตรงขอบหน้าต่าง คือแม่สามีเขาก็คลีนแล้วก็ล้างตากให้แห้ง แต่เราก็นึกว่าเขาจะเก็บกระดูกไว้เพื่ออะไร เขาก็ต้องอาจจะแยกไว้จะเอาไปทิ้งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราก็นึกสงสัยนะคะ แต่สงสัยไม่ใช่อะไร โยนทิ้งค่ะ คือเชอรี่เห็นเชอรี่ก็โยนทิ้ง พอตกดึกนะคะ แม่สามีออกมาถามว่า อ้าว กระดูกไก่งวงฉันที่ตั้งไว้ตรงนี้หายไปไหน เชอรี่ก็ต้องออกมาขอโทษขอโพยนะคะ เป็นการใหญ่เพราะว่าเอาของแม่สามีไปทิ้งแล้วนะคะ ก็ไปรื้อในถังขยะมาคืนให้ค่ะ ก็อยากจะเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเนี่ยคือสิ่งสำคัญของเขานะคะ ก็เล่าให้ฟังขำๆกันนะคะ ต่อไปค่ะ ก็ไปต่อเรื่องของเทศกาลต่อนะคะ คราวนี้ถามว่าแล้วไก่งวงตัวนี้เนี่ยมันมาเกี่ยวกับวันขอบคุณพระเจ้ายังไง คือไม่ใช่แค่วันขอบคุณพระเจ้านะคะ ชาวอเมริกันน่ะเขาใช้เป็นเมนูของวันคริสต์มาสด้วย ถามว่าความพิเศษของมันเนี่ยทำไมต้องเป็นไก่งวง คือมันมีหลายทฤษฎีนะคะ ก็รวบรวมกันมา ทฤษฎีแรกเนี่ยเขาบอกว่ามันเริ่มมาจากชาวอินเดียนพื้นเมืองในยุคแรกๆนะคะ ซึ่งเวลาที่เขาจะร่วมฉลองในวันขอบคุณพระเจ้าเนี่ยเขาก็จะมีไก่งวง มีเป็ด มีห่าน มีปลาคอส แล้วก็มีกวางนะคะ อยู่ในมื้ออาหาร รวมทั้งข้าวโพดคั่วด้วยนะคะ เขาก็จะเอามากินเป็นอาหารว่างเหมือนป๊อปคอร์นนะคะ นั่นคือรุ่นรุ่นแรกๆเลยค่ะ และชาวอินเดียนสมัยก่อนนะคะ เขาเรียกกันว่า Native American นะคะ นอกจากการเฉลิมฉลองกันแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นสัญลักษณ์เตือนความทรงจำว่าชาวอินเดียนกับชาวยุโรปนะคะ ที่เข้ามาตั้งรกรากในยุคเปิดโลกของสหรัฐเนี่ย เขาต้องฆ่ากันตาย และมีผู้เสียชีวิตนับไม่ถ้วนจากการละเมิดขโมยที่ดินของพวกเขาอย่างโหดร้ายทารุณค่ะ ในอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็กล่าวว่ามีนักแสวงบุญที่เดินทางมาจากประเทศอังกฤษเนี่ย เพื่อเข้ามาตั้งถิ่นฐานในสหรัฐอเมริกายุคเปิดโลก เขาทำการเฉลิมฉลองหลังจากที่รอดชีวิตจากความอดอยาก โรคภัยไข้เจ็บ อากาศหนาวเย็นในดินแดนแห่งใหม่นี้ได้นะคะ และเป็นการขอบคุณชาวอินเดียนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ที่นั่นก่อน และได้สอนพวกเขาถึงการล่าสัตว์ การปลูกพืชผักต่างๆนะคะ การปลูกข้าวโพด เพื่อเป็นอาหารประทังชีวิตมาได้อีกด้วยค่ะ คราวนี้อีกบางทฤษฎีหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าสมัยก่อนนะคะ พระราชินีอลิซาเบธที่หนึ่งของประเทศอังกฤษนะคะ ท่านชอบเสวยห่านอบในงานสำคัญสำคัญอย่างงานเฉลิมฉลองใหญ่ๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นสัตว์หายาก คราวนี้มันก็เป็นค่านิยมของคนประเทศอังกฤษนะคะ ต่อมาเนี่ยก็มีชาวยุโรปที่มาจากประเทศอังกฤษเนี่ยเดินทางมาตั้งรกรากที่สหรัฐอเมริกา เขาก็เลยเอาธรรมเนียมเนี้ยมาใช้นะคะ เพียงแต่ว่าในสหรัฐเราเนี่ยหาห่านไม่ได้ค่ะ เขาก็เลยใช้ไก่งวงแทนห่านนะคะ แล้วก็มีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเป็นเพราะว่าเบนจามินแฟรงคลินนะคะ คือเขาพยายามเอาไก่งวงเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในวันสำคัญของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเบนจามินแฟรงคลินเนี่ยเขาเป็นคนในประวัติศาสตร์ของสหรัฐนะคะ เป็นคนที่ร่วมก่อตั้งสหรัฐอเมริกามา แล้วทุกวันนี้เนี่ยที่เรามีไฟฟ้าใช้ก็เพราะว่าเบนจามินแฟรงคลินคนนี้ละค่ะ ก็คือสรุปว่าเบนจามินแฟรงคลินเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ทำให้สหรัฐเนี่ยรู้จักกับไก่งวง อีกอย่างหนึ่งนะคะ แฟรงคลินเขาอยากให้ใช้ไก่งวงเนี่ยเป็นนกสัญลักษณ์ประจำชาติของสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครเห็นด้วยกับเขานะคะ แล้วก็ใช้นกอินทรีเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติแทนอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันทุกวันนี้ค่ะ คราวนี้มาถึงประเพณีของวันขอบคุณพระเจ้ากันนะคะ เขาบอกว่ามันเกิดในช่วงเวลาหลากหลายมากนะคะ ซึ่งประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐจอร์จวอชิงตันนะคะ เขาเป็นคนประกาศคนแรกให้มีวันขอบคุณพระเจ้าคือวันที่สามตุลาคมค่ะ แต่ก็สมัยนั้นนะคะไม่ได้เป็นวันหยุด พอมายุคของประธานาธิบดีลินคอล์นนะคะ เขาก็ประกาศให้เป็นวันหยุดประจำชาติจนทุกวันนี้ค่ะ สำหรับประเทศแคนาดานะคะ ที่ติดกับสหรัฐอเมริกาเนี่ย เขาก็จะเฉลิมฉลองเทศกาลขอบคุณพระเจ้านะคะ ในวันจันทร์ที่สองของเดือนตุลาคมนะคะ ส่วนสหรัฐอเมริกาเราจะเป็นวันพฤหัสที่สี่ของเดือนพฤศจิกายนค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คนอเมริกันเนี่ยก็จะเดินทางกลับบ้าน ใช้เวลาส่วนใหญ่กับครอบครัวนะคะ รับประทานอาหารร่วมกันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ เห็นไหมคะว่ามันคล้ายๆกับวันตรุษจีนของเรานะคะ แต่ว่าของคนจีนเนี่ยเขาไหว้บรรพบุรุษใช่ไหมคะ ของอเมริกาเนี่ยเป็นวันแห่งการอธิษฐานขอพรต่อพระเจ้านะคะ ให้ได้รับชัยชนะทางทหารในสมัยก่อนนะคะ หรือว่าเป็นการขอให้หมดภัยแล้งอะไรทำนองนี้นะคะ รวมทั้งวันนี้เนี่ยก็ยังเป็นเทศกาลที่เป็นโอกาสในการช่วยเหลือคนนะคะ อย่างเช่น การช่วยเสิร์ฟอาหารให้กับคนไร้บ้าน บางคนก็จะไปบริจาคเงินนะคะ ไปแจกอาหารก็แล้วแต่กันไปค่ะ เรามาดูถึงขบวนพาเหรดกันบ้างนะคะ จะเห็นว่าที่นิวยอร์กเนี่ยเขาจะจัดขึ้นทุกๆปีเลยนะคะ โดยจะเริ่มจากฝั่งตะวันตกของแมนฮัตตันนะคะ ไปจนถึงห้างเมซี่ แล้วก็จะถ่ายทอดสดไปทั่วโลกนะคะ คืองานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าอลังการจนกลายมาเป็นขบวนพาเหรดขนาดใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ แล้วในขบวนพาเหรดนะคะ ก็จะมีบอลลูนรูปร่างการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ รูปสัตว์ต่างๆ มีวงดุริยางค์ของโรงเรียนชื่อดังนะคะ รวมอยู่ด้วยมากมาย ซึ่งเขาก็จะจัดพาเหรดขึ้นเนี่ยเพื่อเป็นการบอกถึงว่า เราเนี่ยเริ่มต้นใกล้วันคริสต์มาสแล้วนะคะ หรือว่าเริ่มต้นปีใหม่กันแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ วันนี้เนี่ยก็ยังเป็นวันที่นักช็อปเนี่ยรอคอยกันนะคะ จะมีสินค้าลดราคาแล้วก็เรียกกันว่า Black Friday นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในเทศกาลประจำปีของสหรัฐอเมริกาทุกๆปีค่ะ และช่วงนี้นะคะ ชาวอเมริกันเนี่ยเขาต้องเตรียมตัวซื้อของเพื่อเป็นของขวัญในเทศกาลวันคริสต์มาสอีกด้วยนะคะ ซึ่งก็จะมีการไปซื้อของกันที่ตามห้างสรรพสินค้า ก็เลยทำให้วันนี้เนี่ย เป็นวัน Black Friday ที่เกิดขึ้นนะคะ และถ้าหากว่าใครพลาดโอกาสแรกนี้ไปนะคะ ก็จะมีวันหนึ่งที่ตามมาก็คือ Cyber Monday นะคะ แต่ว่าจะต่างกันตรงที่ว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นการซื้อสินค้าออนไลน์ทั้งหมด ถ้าใครไม่อยากไปแย่งของรอต่อคิวกันนะคะ ก็มาซื้อสินค้าในวัน Cyber Monday ได้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นข้อมูลวันขอบคุณพระเจ้าของสหรัฐอเมริกากันนะคะ เชอรี่ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็รักษาสุขภาพกันนะคะ เพราะว่าอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนึงนะคะ สำหรับการติดตาม แล้วก็คอยแนะนำติดชมเชอรี่ตลอดเวลานะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ